สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะ ชั่วโมงกิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นอย่างไรบ้างคะ ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงครูจีไหมคะ ส่วนครูจีคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยค่ะ และในวันนี้นะคะครูจีจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆ ได้ใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง สร้างสรรค์ผลงานศิลปะค่ะ นั่นก็คือการวาดภาพครูจีมีกิจกรรมการวาดภาพรถมาให้เด็กๆได้ชมค่ะ ส่วนจะเป็นรถอะไรบ้าง ไปลองชมกันค่ะ ไปเลยค่ะ
มาค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มวาดรถกันนะคะ วิธีการวาดรถก็ไม่ยากค่ะ ครูจีวาดส่วนล้อของรถก่อนค่ะ จริงๆแล้วรถจะมี4ล้อนะคะ แต่เนื่องจากว่าเรามองจากด้านข้างจึงเห็นรถเพียงแค่2ล้อค่ะ คันแรกครูจีขีดเส้นให้ล้อทั้ง2ล้อติดกันค่ะ ขีดไปด้านหน้า ขีดไปด้านหลัง ทำโค้งด้านหน้า ทำโค้งด้านหลัง จากนั้นทำหลังคาค่ะ ติดกระจกรถ ใส่ไฟหน้า ใส่ท่อระบายอากาศ แค่นี้ก็เป็นรถยนต์แล้วค่ะ คันที่2ครูจีวาดเหมือนรถยนต์เลยค่ะ วาดล้อ ขีดเส้นเชื่อมติดกัน ขีดไปด้านหน้า ขีดไปด้านหลัง ทำโค้งด้านหน้า ทำโค้งด้านหลัง ทำหลังคา ติดกระจกรถ เติมไฟหน้า เติมท่อ แต่คันนี้พิเศษกว่าคันแรกนะคะ ครูจีติดป้ายด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อติดป้ายจากรถยนต์ก็กลายเป็นรถแท็กซี่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ครูจีจะวาดรถตู้ รถตู้ก็วาดไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากวาดล้อเหมือนเดิมค่ะ 2ล้อนะคะ มองเห็นจากด้านข้างแค่2ล้อค่ะ เชื่อม2ล้อติดกัน ขีดไปด้านหน้า ขีดไปด้านหลัง แล้ววาดคล้ายๆกับสี่เหลี่ยม ล้อมรอบเลยค่ะ นี่ค่ะ รถตู้ เติมกระจกด้านหน้า เติมกระจกด้านข้าง แค่นี้ก็ได้รถตู้แล้วค่ะ เติมไฟหน้า เติมท่อ ทีนี้อีกคันหนึ่งครูจีวาดเหมือนรถตู้เลยค่ะ วงกลมเป็นล้อสองล้อ ขีดเชื่อมกัน ขีดไปด้านหน้า ขีดไปด้านหลัง วาดเส้นโค้ง เติมกระจก เติมหน้าต่างค่ะ เหมือนรถตู้เลย แต่คันนี้จะมีความพิเศษกว่าค่ะ ครูจีเติมไฟเลน นี่ค่ะ ที่ด้านบน แค่นี้จากรถตู้ก็เป็นรถพยาบาลแล้วค่ะ ต่อไปครูจีจะวาดรถบัสค่ะ ครูจีวาดล้อด้านหน้า วาดล้อด้านหลัง เพิ่มเข้ามาอีกนะคะ พอรถบัสมีล้อเยอะกว่ารถยนต์ค่ะ จากนั้นลากเส้นเชื่อมติดกัน ขีดไปด้านหลัง ขีดไปด้านหน้า ทำเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะ นี่ค่ะ คล้ายรถบัสแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เติมกระจกช่วงคนขับ เติมประตูด้านหน้า ประตูด้านหลัง เติมหน้าต่าง แค่นี้ก็เหมือนรถบัสแล้วค่ะ อย่าลืมเติมไฟด้านหน้า เติมท่อด้วยนะคะ ส่วนอีกคันหนึ่งครูจีจะวาดคล้ายๆกับรถบัสค่ะ ใส่ล้อ ลากเชื่อมติดกัน ขีดไปด้านหลัง ขีดไปด้านหน้า วาดเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่คันนี้ไม่ใช่รถบัสนะคะ เด็กๆลองดูค่ะ ว่าครูจีวาดรถอะไร ครูจีใส่กระจกด้านคนขับค่ะ จากนั้น นี่ค่ะ มีอุปกรณ์ต่างๆ ดูสิคะว่าเป็นรถอะไร มีบันไดด้วยนะคะ แล้วก็มีสายยางอยู่ที่ท้ายรถด้วยค่ะ เด็กๆพอจะคิดออกไหมคะว่าคือรถอะไร ถ้ายังคิดไม่ออกครูจีเติมกระเช้าให้ค่ะ นี่ค่ะครูจีวาดเป็นรถดับเพลิงค่ะ อย่าลืมติดไฟหน้า ติดท่อ และที่สำคัญติดไฟเลนด้วยนะคะ แค่นี้ก็ได้รถดับเพลิงแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆลองดูนะคะว่าครูจีวาดรถอะไร มีล้อสองล้อเหมือนเดิมค่ะ แต่คราวนี้ครูจีเพิ่มเส้นโค้งไปรอบๆล้อเลยค่ะ เป็นวงรีแบบนี้นะคะ แล้วก็วงรีที่ใหญ่กว่าเดิมอีกหนึ่งวงค่ะ จากนั้นขีดเส้นรอบๆเลยค่ะ มีใครคิดออกไหมคะ ว่ารถที่ครูจีกำลังวาดคือรถอะไร ดูเพิ่มค่ะครูจีขีดสี่เหลี่ยมผืนผ้าไปด้านบนล้อ ขีดสี่เหลี่ยมจัตุรัสไปด้านบนล้อค่ะ เติมช่องหน้าต่าง จากนั้นใส่ที่ตักค่ะ แค่นี้ก็กลายเป็นรถตักแล้วค่ะ อีกคันหนึ่งครูจีวาดล้อคล้ายๆกับรถตักเลยค่ะ วงกลมๆ2วงค่ะ เป็นล้อ วงรีรอบล้อเลยค่ะ ขีดวงรีอีกวงหนึ่งที่ใหญ่กว่า ขีดเส้นรอบๆวงรี ครูจีวาดเส้นโค้งๆไปรอบๆล้อค่ะ โค้งใหญ่ โค้งเล็ก เติมหน้าต่าง คันนี้ครูจีเติมปืนด้วยค่ะ นี่ค่ะ ปืนไอพ่นเลยค่ะ ยิงออกไปแล้วค่ะ โอ้โห คันนี้คือรถถังนั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากชมคลิปการวาดภาพรถไปแล้ว สนุกไหมคะ และเด็กๆ เลือกวาดรถที่เด็กๆชื่นชอบมาหนึ่งชนิดเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ วาดภาพองค์ประกอบต่างๆ ให้เจ้ารถด้วย อาจจะเป็นถนน ท้องฟ้าหรืออะไรก็ได้เลยค่ะ วาดใส่กระดาษศิลปะ หรือกระดาษที่เด็กๆมีอยู่ได้เลยค่ะ เมื่อวาดเสร็จ ระบายสีเสร็จ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายภาพส่งมาให้ครูจีดูใต้โพสต์นี้ด้วยนะคะครูจีรอชมผลงานของเด็กๆทุกคนอยู่ค่ะ ส่วนวันนี้ครูจีต้องไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ